มาออกแล้วขณะนี้พานทองเป็นตัวนำสายนาทีเป็นตัวที่สองนิวเวริลิสที่สาม ขณะ ถัดไปเป็นภูสิงห์บัตเตอร์ฟลายแม็กควีน ขณะนี้นิวเวริลิสผ่านเข้ามาเป็นตัวนำพานทองเป็นตัวที่สองสายนาทีที่สาม ที่โค้งไปสามนิวเวลิสเป็นตัวนำพานทองเป็นตัวที่สองขณะนี้พานทองผ่านเข้ามาเป็นตัวนำอีกครั้งแล้วพานทองเป็นตัวนำนิวเวลิสเป็นตัวที่สองสายนาทีที่สาม ที่โค้งไปที่วางทางตรงขณะนี้ พานทองยังเป็นตัวนำคู่กับภูสิงห์ ขณะนี้ภูสิงห์ผ่านเข้ามาเป็นตัวนำภูสิงห์เป็นตัวนำขณะนี้ภูสิงห์เป็นตัวนำนิวเวลีเป็นตัวที่สองบัตเตอร์ฟลายแม็คควีนเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่ 8 ภูสิงห์หมายเลข4ชนะที่1นิวเวลิสหมายเลข1กชนะที่2บัตเตอร์ฟลายแม็คควีนหมายเลข1ชนะที่3